ครับสวัสดีครับวันนี้จะมาแนะนำ การแต่งเสียงของ ริทึ่มบอกซ์ กลองยี่ห้อ Roland R70 ครับ วันนี้มาฟัง sound ของผมก่อนนะครับ ว่า sound ของผมเป็นยังไงบ้าง ครับ รับชมกันได้เลยครับ จังหวะต่อไปเป็นจังหวะ 2-4 นะครับ ต่อไปจังหวะสามช่านะครับ จังหวะดิสโก้ อันนี้เป็นจังหวะช้าๆนะครับ อันนี้เป็นจังหวะที่ผมแต่งไว้กับเพลง มีเมียเด็กครับ ต่อไปมาฟัง จังหวะเพลงช้ากันนะครับได้จากเสียงทิมเบอรีนนะครับต่อไปเป็นบีจินนะครับ ต่อไปเป็นสโลว์บีจิน ต่อไปเป็นการ แต่ง sound นี่คือกราฟ EQ ของผมที่แต่งไว้นะครับ สำหรับคาเบลนะครับมาดูกันเลยครับ นี่คือวิธีการแนะนำสำหรับน้องๆที่หัดเล่นใหม่นะครับ ที่ยังไม่รู้ว่าเขาแต่งยังไง ส่วนตัวนี้กดซาวเข้ามาก่อนนะครับ แล้วเราจะเจอหน้าแรก ตัวบนนี้คือ เสียงของมันคือคาเบล ครับ นี่คือ pad แรกของมันก็คือ Alesis pad มันก็คือเสียงสั่นของมันครับ ลองฟังดูครับเดี๋ยวผมลองปิดให้ดูครับ มันจะเป็นสั้นๆ นี่ลองดูครับ นี่เร่งได้สูงสุดประมาณ31ครับ นี่ครับ ผมจะเร่งไว้ประมาณ 09 ถึง 11 พอดี ส่วนบวกลบ pedal ของมันผมลบที่ 28 ครับ ถ้าเป็นค่าเริ่มต้นมันก็จะเป็นเสียงแบบนี้ครับ 00 นะครับ มันก็จะเล็กๆหน่อย แล้วแต่คนชอบนะครับผม คนชอบใหญ่ก็ใหญ่ ก่อนอื่นก็ ฝากกด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ กดไลค์ กดแชร์กันให้ด้วยครับ ถ้าชอบ ฝากด้วยนะครับ ต่อไปเป็น delay นะครับ เป็นความสั้นความยาวของเสียงคาเบล นี่คือพอดี ถ้าลบไปมันก็จะเป็นแบบเหมือนใช้คอมเพรสเซอร์บีบ ครับผม ลองฟังกันดู สมมติว่าลบ15ครับ ทีนี้ลองบวกดูนะฮะ บวก15มันจะลั่นหน่อยครับ ต่อไปสำหรับน้องๆตัวนี้เป็น feedback feedback นี่ก็คือเสียง ให้ย่าน ยังไงอะมันจะออก ถ้าเราเลี้ยงไว้8ประมาณ7มันจะออกกลมๆแต่ประมาณถึง15มันก็จะประมาณ แหลมๆแต่ว่าผมตั้งไว้ประมาณกลางๆกลมๆครับ ส่วนนี้ reverb pad ก็คือการบีบเสียงมันขึ้นนะฮะ นี่คือเสียงธรรมดามัน นี่ครับการบีบเสียงของมัน ถ้าเคาะเบามันก็จะเป็นเสียงเสียง ครับตัวนี้ก็ไว้แบบนี้แหละ ตัวนี้เป็นเอฟเฟกต์นะครับใครต้องการใช้ก็เปิดได้เลยมันจะมีประมาณ5เอฟเฟกต์6 6 7 8 8เอฟเฟกต์ครับ แต่ว่าผมไม่แนะนำไม่ใช้นะครับ มันจะไปบีบกับเสียงอื่น แล้วเวลาตอน อัด pattern อัดจังหวะของมันมันก็จะเป็น sound ตัดๆผมไม่แนะนำนะ อันนี้ตัวนี้เป็น pan นะฮะออก2ช่องนี้ มี mono กับ pan ครับ ผมเรียกมัน mono เพราะว่าผมใช้ลายเดียว ครับผม ส่วนตัวนี้เป็น knob effect จะเปิดหรือปิดก็ได้ ไม่เป็นไรแล้วแต่คนแต่งครับ ตัวนี้เป็นผสมเสียงนะครับ ผมก็ไม่ได้ผสมเสียงอะไรไว้ครับลองฟังดูนะฮะ ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ครับ ฝากติดตามคลิปใหม่ๆของเราด้วย ครับถ้าสนใจผมก็รับทำ sound 880ด้วยเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมารีวิว การแต่ง sound ของ 880 DR 880 ของบอสนะครับเดี๋ยวผมจะมาแนะนำน้องๆใหม่นะ